เก้าสิ่งของนำโชคที่ควรมีติดไว้ ควรพกไว้ในกระเป๋าสตางค์ ยิ่งพกยิ่งดี ดีมากยิ่งขึ้นทุกวัน เงินไหลมาไม่ขาดสาย ต้องมีเก้าสิ่งของมงคลนำโชคนี้ ควรพกติดกระเป๋าสตางค์เอาไว้ เรียกทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม กระเป๋าสตางค์เป็นสิ่งหนึ่งที่แทบจะทุกคนต้องพกติดตัวอยู่เสมอ ไม่ว่าจะใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกง หรือกระเป๋าถืออื่นๆ ความเชื่อเรื่องสิ่งของนำโชคที่ควรพกไว้ กระเป๋าสตางค์เป็นความเชื่อของคนไทย และคนในหลายประเทศทั่วโลกมาอย่างยาวนาน เพราะมีความเชื่อที่ว่าช่วยเสริมการเงิน ดูดซับให้ไหลมาเทมา และยังช่วยไม่ให้เงินทองไหลออกไปได้ สิ่งของมงคลทั้งเก้าอย่างนี้ ที่ควรมีไว้ มีอะไรบ้าง พร้อมแล้วไปหามาพกไว้ ไปพร้อมๆกันค่ะ ของมงคลนำโชคที่ควรพกไว้ในกระเป๋าสตางค์ มีดังนี้ หนึ่ง เหรียญเงินโบราณ ถ้าอยากจะเรียกเงิน เรียกทรัพย์ เข้ากระเป๋าสตางค์แบบไม่ขาดสาย สิ่งของนำโชคที่ช่วยเสริมโชคลาภด้านการเงินที่หาได้ง่ายมากๆ อย่างแรกเลย ก็คือ เหรียญเงินโบราณนี่แหละค่ะ นั่นก็เพราะว่า เหรียญเงินโบราณ เป็นเงินที่ใช้ซื้อขาย แลกเปลี่ยน จับจ่ายใช้สอย มาเป็นระยะเวลานานหลายพันปี มีความเชื่อว่า เหรียญยิ่งเก่ามากเท่าไร ก็จะยิ่งมีความศักดิ์สิทธิ์ พอพกพาติดกระเป๋าสตางค์เอาไว้ ก็จะช่วยเสริมดวงด้านการเงิน ให้คล่องตัว มีเงินไหลเข้ากระเป๋าสตางค์ไม่ขาด แถมยังช่วยดึงดูดความโชคดี เข้าหาตัวได้อีกต่างหาก ฉะนั้นใครที่กำลังกลุ้มใจเรื่องการเงิน ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ สอง ธนบัตรที่ลงท้ายด้วยเลขแปด จะมีสิ่งไหนเหมาะที่จะใส่ในกระเป๋าสตางค์มากกว่าธนบัตรกันล่ะคะ ซึ่งเราก็มั่นใจ ว่าทุกคนก็คงจะมีธนบัตรติดกระเป๋ากันทั้งนั้น แต่จะเป็นแบงค์ยี่สิบ แบงค์ร้อย แบงค์พัน ขึ้นอยู่กับสถานะทางการเงินในช่วงนั้นๆ แต่ถ้าใครอยากจะมีเงินเก็บ หรือเงินไหลเข้ากระเป๋า มากกว่าที่หยิบออกไปใช้จ่าย ก็แนะนำว่าให้เก็บธนบัตรที่มีเลขลงท้ายอย่างเลขแปด ใส่กระเป๋าสตางค์เอาไว้ให้ดีๆเลยนะ เพราะมีความเชื่อว่าเลขแปดเป็นเลขมงคล ที่จะช่วยเรื่องความมั่นคง มั่งคั่ง และหนุนดวงด้านการเงิน ให้มีกินมีใช้ตลอดเวลา แล้วถ้าจะให้ดี ก็อย่าลืมพับธนบัตรที่มีเลขแปด เก็บไว้ในอีกช่องของกระเป๋าสตางค์เลยค่ะ จะได้ไม่เผลอหยิบปนกับเงินสำหรับใช้จ่าย เดี๋ยวโชคดีจะหายวับไปอยู่กับคนอื่นแทนค่ะ สาม การ์ดสีเหลืองหรือทอง ซึ่งสีนี้เป็นตัวแทนของธาตุดิน ที่มีความเป็นปึกแผ่น มีความมั่นคง เสริมดวงด้านการงานได้ ซึ่งอาจจะเป็น บัตรเครดิต บัตรกดเงินสด ที่มีลักษณะเป็นสีเหลืองหรือทอง พกติดไว้ในกระเป๋าสตางค์เสมอ จะช่วยส่งเสริมให้หน้าที่การงานมีความก้าวหน้า ไม่มีปัญหา หรือเปลี่ยนงานบ่อยๆ สี่ เครื่องรางสีทองเหลือง สีเงิน เคยสังเกตเห็นเหมือนกันบ้างหรือเปล่าว่า พวกเครื่องรางจีน ส่วนใหญ่มักจะมีลักษณะเป็นสีทองหรือสีเงินทั้งนั้นเลยนะคะ นั่นก็เพราะว่ามีความเชื่อว่าทั้งสองสีนี้เป็นสีมงคลที่แสดงถึงความรุ่งเรืองในด้านต่างๆ ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ แล้วยังช่วยเสริมโชคลาภให้ชีวิตปังแบบสุดๆด้วย แล้วใครที่อยากจะเสริมดวงด้านการเงิน หรือเปิดทางเรียกทรัพย์เข้าบ้าน ก็ให้ลองหาเครื่องรางสีทองเหลือง สีเงิน พกติดกระเป๋าสตางค์ไว้ตลอดเวลา โดยสามารถเลือกตามความชอบ หรือความสะดวกในการพกพาได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางชิ้นเล็ก หรือชิ้นใหญ่ ก็ช่วยหนุนการเงินให้ดีขึ้นได้ทั้งนั้นเลย คริสตัลสีเหลือง สิ่งของนำโชคที่ช่วยเสริมสร้างพลังความร่ำรวย เรียกเงิน ทอง ทรัพย์สินให้มีกินมีใช้ไม่ขาดสาย ห้า แม่เหล็กดึงดูดทรัพย์ แม้เอาจริงๆ ในชีวิตประจำวันของคนเราในแต่ละวัน ก็มีค่าใช้จ่าย นู่น นี่ นั่น ให้ต้องหยิบเงินออกไปจ่าย เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไหนจะค่ารถโดยสาร ค่าอาหาร ค่าใช้จ่ายจีปาถะอีกมากมาย การที่จะเก็บเงินเอาไว้กับตัวแบบไม่ควักออกไปจ่ายเลย ก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าหากอยากจะเสริมดวงเรื่องการเงินให้มีใช้แบบไม่ขัดสน ก็ต้องลองพก แม่เหล็กเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ดูแล้วละ เพราะมีความเชื่อว่าแม่เหล็กจะช่วยดึงดูดเงินที่ใช้จ่ายออกไป ให้มีเงินก้อนใหม่ กลับเข้ามาในกระเป๋าสตางค์ ใช้เงินเท่าไรก็มีโอกาสจะได้กลับคืนมาเท่าเดิม หรืออาจจะมากกว่าเดิมก็เป็นไปได้ หก กระจกพกพาอันเล็กๆ บางช่วงเวลาที่รู้สึกไม่มั่นใจ ก็ต้องหยิบกระจกขึ้นมาส่อง เช็คความเป๊ะ เพื่อเรียกความมั่นใจกันสักหน่อย แต่รู้หรือเปล่าคะว่า การพกกระจกเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ยังเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ช่วยเสริมดวงด้านการเงินและส่งเสริมโชคลาภได้ด้วยเหมือนกันค่ะ โดยเราขอแนะนำให้ลองหากระจกทรงกลมขนาดพกพาอันเล็กๆใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์แล้วก็ต้องดูให้ดีๆด้วยละว่า กระจกอันนั้นต้องไม่แตกหรือมีรอยร้าวเด็ดขาด เท่านี้ก็ช่วยเรียกเงินเข้ากระเป๋า และทำให้สถานะทางการเงินมีความคล่องตัวมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ เจ็ด ข้าวสาร ยี่สิบเอ็ด เม็ด ขอบอกเลยว่าข้าวสารถือเป็นอาหารหลักที่สำคัญมากๆสำหรับคนไทย และคนอีกหลายประเทศทั่วโลกเลยค่ะ แบบนี้ข้าวเลยสามารถสื่อความหมายถึงชีวิตที่ดี และความอุดมสมบูรณ์ได้ด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีความเชื่ออีกว่า หากเก็บข้าวสารจำนวน ยี่สิบเอ็ด เม็ดไว้ในกระเป๋าสตางค์ จะช่วยลดการจับจ่ายใช้สอยเงินออกไป และช่วยดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเข้ากระเป๋าสตางค์ได้มากขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้น คนไหนที่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนช็อปเก่ง เปย์เก่ง ใช้เงินตามใจตัวเองอยู่บ่อยๆ ก็อาจจะลองนำข้าวสารใส่ซองหรือถุงเล็กๆ แล้วเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ดูสิคะ วิธีนี้อาจช่วยให้เรามีเงินเก็บ มีเงินเพิ่มขึ้นอีกก็ได้นะคะ แปด หินสีดำหรือสีเขียว ในการเสริมดวง เสริมโชคลาภ เรียกความโชคดีเข้าหาตัว นอกจากจะใช้วิธี หมั่นขยันทำบุญ หรือบูชาเครื่องรางของขลังแล้ว เรายังสามารถพึ่งพลังของหินนำโชคได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าหินสีแต่ละสีที่มีคุณสมบัติช่วยส่งเสริมโชคลาภในด้านต่างๆที่แตกต่างกันไป ที่สำคัญ หินยังเป็นตัวแทนของธาตุดินที่แสดงถึงรากฐานที่มั่นคงอีกต่างหาก แล้วถ้าอยากจะเสริมดวงด้านการเงินให้ปังสุดๆแบบหยุดไม่อยู่ ก็แนะนำให้ พกหินสีดำหรือหินสีเขียวใส่กระเป๋าสตางค์เอาไว้ ก็ช่วยหนุนนำเรื่องการเงินได้ แล้วก็อย่าลืมเลือกหินนำโชคขนาดพกพา ขนาดพอดีพอดี ไม่ต้องไซส์ใหญ่เบิ่มนะคะ เดี๋ยวกระเป๋าสตางค์ฉีกไปซะก่อน เก้า ซองสีแดง หรืออั่งเปา อั่งเปาคนจีนเชื่อว่าหากเก็บซองสีแดงจากคนที่ให้เราไว้ จะช่วยให้การเงินดีขึ้น มีเงินเก็บไม่ขัดสน ฉะนั้นซองสีแดงใส่กระเป๋าสตางค์ของเราเอาไว้ จึงช่วยดึงดูดเงินทอง ไม่ให้ไหลไปมาก เพิ่มพลังเงินเก็บได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ได้เงินมากอีกด้วยค่ะ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ก็คือสิ่งของนำโชคด้านการเงินทั้งเก้าอย่าง ที่เราขอแนะนำให้พกติดกระเป๋าสตางค์เอาไว้ โดยเฉพาะใครที่อยากเสริมด้านการเงินให้มีเงินทองไหลมาเทมา มีเงินใช้ไม่ขาดมือ หรืออยากให้สถานะทางการเงินราบรื่นไม่ติดขัด ก็ลองทำตามดูนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องขอบอกไว้เลยนะว่า ใครที่อยากมีเงินใช้ มีเงินเก็บ แค่พกของดี ของเด็ด ติดตัว อย่างเดียวคงไม่ได้ผล แต่ตัวเราเอง ก็ต้องขยันทำงาน ขยันเก็บเงิน และประหยัดอดออมเอาไว้ด้วยเช่นกัน แบบนี้จึงจะช่วยส่งเสริมด้านการเงิน ให้เงินไหลมาเทมา มากเพิ่มยิ่งขึ้นได้ในระยะยาวได้ค่ะ ขอบคุณเจ้าของเนื้อหาแหล่งที่มาข้อมูลดีๆในวันนี้ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ได้บุญร่วมกันนะคะ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ